ยังปรบมือให้พี่จินตลาเลยจ้า ผู้ใดเป็น FC พี่จินส่งเสียงดังๆเลยจ้า FC อีหลานะจ้า
ว้าวพี่หลาพี่ cheer up ดีเลย
สุดยอดพี่จินตลากับน้อง้พี่จินตลากับน้องจินตลอดนอนตลาด
โอ
เอียงกับพ่อ
เก่งมากเลย เก่งมากเก่งมากลูกสาวหลาเก่งมากนะคะ
สวัสดีครับผม FC ทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่จินตราพุลาวอล์กครับ เต๋าบ้านนารับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย เหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ครับผมเต๋าบ้านนานะครับ ผมเก็บตกภาพอันอบอุ่นนะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่จินตรานะครับขึ้น แสดงสด featuring กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบรรยากาศนะครับในมือนั้นนะครับอบอุ่นมากๆเลยนะครับ พี่น้องครับแล้วก็อยากบอกพี่น้องว่าเป็นอย่างไม่แปลกเลยนะครับทำไม แฟนๆ FC ทำไมถึงรักพี่จินตราพูนลาภทำไมถึงรักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็เพราะเหตุนี้ครับผมแฟนๆนะครับก็เลยให้การสนับสนุนนะครับมาโดยตลอดเลย เพราะความน่ารักนะครับผมความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นกันเองกับพี่น้องนะครับผมมอบความสุขให้กับพี่กับน้องนะครับพี่จินก็มอบความสุขให้กับแฟนๆมายาวนานเลยนะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเต๋าจะมีนะครับภาพบรรยากาศอันอบอุ่นบนเวทีนะครับของบอสโจพี่จินและก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่นคุยกันสนุกสนานเฮฮาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ
สวดสวดครับพี่น้องครับ น้อยแท่งแถมมากินตลาดพุ่นลาคุ้มบ่พี่น้อง มวนบ่ ซ้ำไหนซ้ำหนึ่งเยื่อกินแล้วก็ไปขึ้นเวทีคนง่ายๆนี่ นะครับต้องขอบคุณพี่จินตลาพูนลาภด้วย
ขอบคุณค่ะ
มือนี้ชัวร์ว่าเปิดซิงเกิลใหม่เนาะเย่เนาะ
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยมันคือนางอยากเงินไล่หลายอันลูกสาวผู้ใดนี่ ยางน้ำก้นต่อยต่อยเลยมาเอาเงินเร็วๆ เนี่ยซูเปอร์สตาร์ในอนาคตได้นี่เอาอย่างนี้เดี๋ยวขอให้พี่เลี้ยงเก็บเงินแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ้าวพี่เลี้ยงอ้าวถือ ถือเอามาแบบนี้มา มา
น้องลำเพลิน
น้องลำเพลิน ลูกสาวของบอสจ้ะเจ้านายไม่ใช่ลูกสาวพี่จินเด้อ ลูกสาวพี่จินบ่งามปานนี้เด้ ใช่ไหมลูกใช่ไหม
สุดยอดครับ
โอ้พนละข่อยว่าตะลูกพนว่า บ่รับมีลูก
โอ้ยหากินมาได้แล้วไปบอกให้เจ้ามาแล้วไม่รู้มาแล้วไปตาย
ขอบคุณเด้อค่ะอันนี้ผู้จ่ายเงินเลยดิผู้จ่ายเงินนี่เขาเห็นว่าดีก็เพิ่นเพิ่นสิตัดค่าตัวเขาเด้
พี่จินตลาครับแฟนเพลงขอมาว่าอยากฟังเพลงนี้ป่ะนะ
เพลงอย่างค่ะเจ้านาย
เพลงเก่าๆมวนๆตะกี้ไหม
เพลงอย่างนี้
น้ำตาสาววารินครับ
ขอบคุณค่ะ โดนๆก็พอกันเทื่อนึงยังเป็นตาฮักคือเก่านะยายเนาะ
ดังบ่สังดังบ่เศร้ากับแม่จินตลาพูดลาบนี่ละ
สา อีกเทื่อนึงบ้าง
เห็นยังไงบ่เฒ่าจักเทียพนะพี่น้องว่า แม่นบ่พี่น้อง
จ้า
เอี้ยกินยังก็เจ้าว่าบ่เฒ่าจักเทีย
ย่องเพิ่นย่องหรือซื้อเพิ่นย่องหรือซื้อนะคะแต่ก็ดีใจที่พี่น้องเพิ่นให้กำลังใจ จ้า โตงามหรือสุดงามตา
คนงามคนงาม
โอ้ยย่องไว้ย่องไว้สิได้มีกำลังใจสาววารินวันนี้ต้องกิน เดี๋ยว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 ค่ะอาจารย์ คือมาคือคนละหม่องจังไหนบุ
คนเรามองแล้วไอ้พระสาวกลุ่มเพราะว่าเนาะแม่บอ
แต่ก็ดีคือเก่ามากคนละหม่องกันนัดกันหักกันอยู่หม่องนี้แล้วแม่นบอก จ้ะลูกสาวหลายืนรออยู่หุ่นเหลืองจูนพูนอยู่หุ่นขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อสวัสดีลูกสาวค่ะ
รอบ featuring งัดเพลงหนึ่งมาแรงตอนนี้3 วันเข้าสู่วันที่4แล้ว
สุดยอดมากหนึ่งมาแรงในประเทศไทยนะครับ YouTube Thailand ปกติแล้วนะครับ YouTube นะครับเพลงมีเป็นล้านช่องนะครับแต่ว่าตอนนี้เพลงนี้เป็นที่หนึ่งมาแรงกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ
เสียงปรบมือให้พี่จินตลาเลยจ้า ผู้ใดเป็น FC พี่จินส่งเสียงดังๆเลยจ้า FC อีหลานะจ้า
จ้าที่หลาคือ cheer up ดีเลย
สุดยอดพี่จินตลากับน้อง้พี่จินตลากับน้องกินตลอดนอนตลาด
โอ
เอียงก็บอก
เก่งมากเลย เก่งมากเก่งมากลูกสาวหลาเก่งมากนะคะ
อย่ามาลูก
ลองเพลงไปจินได้สุดยอดตบมือดังๆให้น้องอุ๋งอิงแน
ขอบคุณค่ะ
่ ค่ะได้รับเกียรติอย่างมากเลยป้า
สุดยอดครับ ต้องขอบคุณพี่จินน้ำนะครับว่าเราเป็นเกียรติบนเวทีสาวน้อยแม่สร้างความสุขให้ FC สาวน้อยเป็นแห้งเลย
ค่ะ
ครับ
ไปเห็นอย่างมากไปเรียนสาวมากที่เสียงแหบ
โอ้ยเสียงแหบเวลาไปนอนเลยยังบอกเรียงกันผู้เสียผู้สาวกันมีผู้บ่าวอันนั้นนี่ก็โอ้ยมันถ้ากระแสเลยผมโจกอะไร
แม่นว่าลูกหลานพ่อเพิ่นไปเห็นอย่างมากเพิ่นคือไปไกลๆละล่ะเมื่อย
พ่อโจมันเฮ็ดงานหลายจ้า
เนี่ย
ไปไทย MV เพลงใหม่น้ำเพลินเนี่ยละบางเว้นเนี่ย
เหรอ
มืออื่นก็ไปไทยเพลงโพโจมืออื่นวันที่2นะครับ on air ผลงานเพลง
จ้า เพชร
หักน้องในสองเมา
เอาว่าที่นี่สิบพากันเศร้ามีแห้งเลยทีนี้สิบหลับบ่นอนเลยวันพอ
เดี๋ยวว่าเป็นตัวอย่างที่หนึ่งของตัวเข้าไปจะละค่ะ
ว่ากายแย่งเรา
ซื้อแม่อย่างค่ะอาจารย์
หักน้องในสองเมา
เพลงของพี่แดงจิตรกรเอามาเห็นไหม
เนี่ยผู้ลงคนเตรียมกดเดี๋ยวได้นี่
อ่ะจะได้ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อมีการมีงานปีนะฮะวันเพ็ญเดือน
ครับ
3ติดงานแล้ววงใหญ่นะครับฝากไว้นะเด้อกับอีกวงหนึ่งนะครับที่เราจะทำขึ้นใหม่ระบบแสงสีเสียงคือเก่าเหมือนเดิมนะครับโดยการพัฒนาของบอสโจร่วมกับเฮียหน่อยนะครับกับงานกับวงสองก็คือ
แมน ปีนากระซิบหมอลำอีกหนึ่งวงให้ใจแบรนด์ของสารแพงที่กันซื้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากพี่น้องพอวงนี้ติดแล้วปีนี้ปีหน้าไปเรียนมอได้พระทางว่าสีจางต่อแต่ว่าจางต่อไปมันติดแล้ว
งานมันเต็มแล้วเนาะอ่ะฝากเพลงนะครับทั้งสองสาวมาที่นี่
ขอบคุณหลายๆเด้อวันนี้ดีใจหลายๆที่มาเยี่ยมพี่น้องชาวกรุงเพราะว่าบ่ค่อยได้มีโอกาสมาคืนวงใหญ่ของเพิ่นตื่นเต้นนะคะเจ้านายใหญ่เพิ่นให้เกียรติขอบคุณกำลังใจสุขุสุคนที่บ่ลืมบ่ถิ่มบ่ป่านะคะกะบางอันที่แค่ถือใจบ่ถือใจขอกราบประทานไทยเด้อสุขุสุคน ค่ะยาย ค่ะอันเจ้านายเหลือ คือว่าให้หนูลองสองเพลงคือให้หนูลองหลายเพลง
สุดยอดโดยเลยมาพ่อพี่พ่อน้อง
ค่ะ
เนาะ
มาจะ2 ทุ่มพุ่นเพราะรถเพิ่นติดแหมเขาจะได้เข้ามา
พูดนะเพื่อนพี่น้องยังไม่อยากเศร้าเอาอีกแน่ไปกินเอาอีกแน่พันนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะพี่ชินเนาะ
เพราะว่าทีมงานเพิ่นเหลืออีกหลาย
ผู้ใดสีเรื่องกันสอดแจ้งเนี่ย
ค่ะเอาซ้ำนี่ละเนาะเพราะว่าเงินกันหลายๆกับเอาบ่เบิดเด้ สงสัยอีหลาสิรับต่อแล้วแม่นบ่ ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณเจ้านายใหญ่บอโจนะคะที่เพิ่น ทุ่มเทให้กับผลงานเพลงใหม่ของพี่จินและก็น้องอุ๋งอิงชื่อเพลงว่าสร้างบ่สมน้องฮักนะคะก็ขอบคุณติดที่หนึ่งแน่อยู่
ตามพ่อสมน้องครับ หนึ่งมาแรงหนึ่งวัน1 ล้านกว่าวิว
ค่ะถ้าเป็นพวกนี้ทีมงานสาวหน่อยเด็กที่สิเป็นยังไง
แฟนๆเพิ่นนะครับ
ขอบคุณฝากไว้ในเด้อพี่น้องที่ทางบ้านน้ำกันแล้วกันแฟนเพลงของพี่จินแล้วก็แฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพลงน้องอุ๋งอิงแล้วก็สุภูสุขคนละค่ะขอบคุณที่เพิ่นให้เกียรติในมื้อนี้เอาซ้ำนี่สักวันนะคะเที่ยวนา
ขอบคุณทุกกำลังใจ ครับ
จะได้
มากันไหมน้องเย่เนาะ
ค่ะเที่ยวนาถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมารับใส่ใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้มันเดินแล้วพี่น้องเพิ่นสิได้ล่ำเรื่อง
นั่นครับเสียงผมเลยจินตลาบุญรอดครับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง